สำหรับใครนะคะที่อยากได้สูตรรสชาติของต้มแซ่บที่จัดจ้านเปรี้ยวหวานนะคะ วันนี้พลอยมีสูตรต้มแซ่บกระดูกหมูสับปะรดมาแจกทุกคนกันค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะพลอยก็จะคั่วข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงค่ะ ให้หอมในกระทะก่อนนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะนำกระดูกหมูเนี่ยมาใส่หม้อเติมน้ำสะอาดนะคะแล้วค่อยเปิดไฟ เสร็จแล้วนะคะพลอยก็จะเทน้ำแรกทิ้งก่อน พอเราเติมน้ำสะอาดอีกรอบ เราก็ใส่ซุปรสหมูตราคนอค่ะ ตัวช่วยให้น้ำซุปเนี่ยหวานกลมกล่อมเคี่ยวง่ายไม่ต้องรอนานค่ะหลังจากนั้นเนี่ยค่อยใส่ข่าตะไคร้หอมแดงและสับปะรดลงไปค่ะ สับปะรดเนี่ยจะช่วยเพิ่มรสหวานเปรี้ยวนะคะ และที่สำคัญคือจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยนุ่มง่ายขึ้นด้วยค่ะ หลังจากเคี่ยวได้ที่นะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงครบรสรสหมูตราคนอนะคะ แล้วก็ผงรสมะนาวตราคนอค่ะ น้ำปลารสชาติหลักๆเลยนะคะ จะมีความแบบเปรี้ยวเค็ม แล้วก็หวานอ่อนๆของตัวสับปะรดค่ะ พลอยแจกสูตรขนาดนี้แล้วนะคะ ใครอยากลองทานน้ำซุปแบบนี้นะคะ สามารถลองไปทำตามกันดูได้ที่บ้านเลยค่ะ